มีคนกำลังเล่นซ่อนแอบนะครับ จะซูมไป โอ้โห นะครับนะครับ วิ่งกัน <laughs> อืมโอ้ย เข้าไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ตาผมแล้วนะครับ มา
เดี๋ยวพอ
ซูมกลับซูมกลับ
พอวิ่งแล้วมันรู้สึกเจ็บเจ็บตีนคันตีนยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยมีไข่เชอรี่
ไหนเพลิวบอกมีไข่เชอรี่นะ
นั่นไงไข่เชอรี่
โอ้ไข่เชอรี่บ้านเราใหญ่มาก
มา ตาเขา
เดี๋ยวเราเอาหาไม้มาเขียนนะ
ไม่เอาดีกว่า
มามามาโอ้น้อย
โอ
น้อ้ยอ
ยเอาเอา
เขาเป็น <laughs>
อีฟ แกสามารถอีฟได้สองครั้ง
เฮ้ย อีฟได้ไงเนี่ยครับผมโกงอ่ะ อีฟอ่ะ
อะไรคะ อะไรแก
ชนะครับ
อยู่